สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับวชิรเมษฐ์ ธเนศสิริพงศ์นะครับอาจารย์ประจำ efin School นะครับวันนี้อยู่ในหัวข้อคาดการณ์เศรษฐกิจไทยกับทิศทางการลงทุนปี 2566 นะครับอันนี้เป็นเทปแรกสำหรับปี 66 เลยนะครับแล้วก็วันพุธเนี่ยเราจะอยู่ในรูปแบบของการบันทึกวิดีโอนะแต่ว่าวันศุกร์เนี่ยจะเป็นไลฟ์สดนะครับในช่วงเวลา 6 โมงเย็นนะโดยประมาณนะถ้า ไม่ได้ติดธุระอะไรนะครับอ่ะคราวนี้เราพูดถึงวันพุธเนี่ยธีมเราจริงๆเราพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจโลกสักนิดหนึ่งนะครับคราวนี้เราก็แตะเศรษฐกิจไทยสักหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันมีปัจจัยที่น่าสนใจอยู่นะแล้วก็เกี่ยวกับการลงทุนด้วยแหละนะครับ มันเชื่อมโยงกันแหละผมก็เลยเอาตัวเลขที่ แหล่งข้อมูลเนี่ยได้มาจากกรุงเทพธุรกิจนะครับโดยที่เป็นการรวบรวมบท research มาแหละให้ดูว่าจริงๆแล้วเขาคาดการณ์เศรษฐกิจไทยปีหน้าอย่างไรบ้างโดยธรรมชาติก็เอาแบบสรุปคร่าวๆเลยก็คือจริงๆแล้ว ประเทศไทยเนี่ยมันมีจุดที่เราลุ้นสักนิดนึงก็คือว่าจริงๆเศรษฐกิจโลกเนี่ยค่อนข้างที่จะถดถอยชะลอตัวนั่นแหละแต่ว่าเศรษฐกิจไทยยังทำท่าจะดีกว่าเศรษฐกิจโลกทำท่าจะดีกว่าเศรษฐกิจโลกโดยที่มีตัวท่องเที่ยวเนี่ยเป็นตัวฉุดนั่นแหละนะครับคราวนี้เนี่ย โดยตลาดหุ้นไทยเนี่ยเงินก็ยังคงไหลเข้าอยู่นะครับปัจจุบันคราวนี้สิ่งที่ เราต้องทำความเข้าใจสักนิดหนึ่งบางครั้งในมุมของนักลงทุนเวลาเรามองเนี่ยเรามองว่าหุ้นขึ้นก็โอเคดีแต่ว่ามองภาพใหญ่กับภาพเล็กอาจจะมองแตกต่างกันคราวนี้ผมก็เลย เอาข้อมูลมาให้ดูสิ่งที่น่าสนใจนะครับอย่างแรกเลยผมเอาตัว GDP ของประเทศให้ดูก่อน อันนี้ครับอย่างซ้ายบนสุดตัวนี้เป็นของเดี๋ยวผมขยายใหญ่สักหนึ่งนะซ้ายบนสุดเนี่ยเป็นของสหรัฐนะครับเราจะเห็นว่าจริงๆตอนที่เขาเกิดโควิดเนี่ยเศรษฐกิจ GDP เขา drop เสร็จแล้วเขาก็กลับมาโตกัน new high ถูกไหม2021 2022เนี่ยโดยรวมเนี่ยก็ยังคิดว่าโตกว่าปี 2021 นิดนึงนะเดี๋ยวเราลุ้นก่อนตัวเลขยังไม่ออกเป๊ะ อย่างในยุโรปเนี่ยก็จริงๆแล้วก็เหมือนกันครับ2021เนี่ยเขาก็กลับมาฟื้นเสร็จแล้วก็2000แต่ว่า2022เนี่ยเขา drop กว่า2021ส่วนในจีนก็เหมือนกันเห็นไหม2021เขาก็โต new high แล้ว2022เขา drop แต่ญี่ปุ่นเนี่ยจะเหนื่อยที่สุด <laughs> ในบรรดาประเทศขนาดใหญ่นะแล้วก็ เศรษฐกิจเขาค่อยๆชะลอตัว ที่ผมเอาตัวนี้มาพูดก็คือย้ำแค่ว่าให้เห็นเทรนก่อนนะว่าแนวโน้มเนี่ยจริงๆแล้วปี 2022 เนี่ย ในประเทศที่เจริญแล้วพัฒนาแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้เขา new high ไปแล้วล่ะเขาฟื้นตัวจากโควิดจนกระทั่ง new high ไปแล้วแล้วเขาก็เริ่มไปย่อแล้ว GDP เขาเริ่ม drop ลงแล้วแต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยทำไม่สำเร็จอยู่ประเทศเดียวในประเทศขนาดใหญ่ คราวนี้มาดูไทยกับเวียดนาม ถ้าเราดูเวียดนามทางฝั่งซ้ายเวียดนามจริงๆแล้วปีคือโควิดทำอะไรเขาไม่ได้นะ GDP เขายังโต new high แต่ว่าเขาเริ่มมาแย่ปี 2022 อันนี้เป็นเหตุผลที่เวลาเราจะตัดสินใจลงทุนกองทุนเวียดนามเหมือนกับว่า เศรษฐกิจภาพรวมมันยังแย่อยู่ยัง drop อยู่แล้วก็เวียดนามเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาพึ่งพาการส่งออกหรือพึ่งพาเศรษฐกิจโลกเยอะเนี่ยแล้วพอเศรษฐกิจโลกชะลอตัวก็ต้องลุ้นนิดนึงว่าเขาจะได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหน แต่เศรษฐกิจไทยเนี่ยแตกต่าง ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีแต่เพียงแค่ว่า ก่อนโควิดเนี่ย GDP อ่ะโตอยู่ประมาณนี้เลย 2019 2020 21เนี่ยเราก็ยังไม่ฟื้นตัวเท่ากับปี 2019 ก่อนโควิด พอปี 2022 เนี่ยเราก็ยังไม่ฟื้นตัวเท่ากับปี 2019 ในขณะที่ประเทศอื่นๆเนี่ยขนาดใหญ่เนี่ยเขาฟื้นตัวพ้นช่วงโควิดไปหมดแล้ว แล้ว 2023 เนี่ย กำลังถูกคาดการณ์ว่าเขาน่าจะเติบโตกว่า 2022 แต่ก็ยังไปไม่ถึงปี 2019 นะอันนี้คือที่ผมต้องการจะให้นักลงทุนเข้าใจก่อนว่าโดยภาพรวมเศรษฐกิจไทยครับว่าดีขึ้นจากปีที่แล้วแต่ในภาพใหญ่จริงๆแล้วเนี่ย ยังไม่ดีเท่ากับ ช่วงก่อนโควิด นะครับให้เราเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่ามันเป็นอยู่ในช่วงฟื้นตัวแต่ยังฟื้นตัวไม่เท่าเดิม คราวนี้คุณเมธแล้ว มันมีความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่คืออะไร ความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ผมให้ดูอย่างนี้ก่อนในช่วงโควิดจริงๆเนี่ยถ้าเราดู คือ พอเราบอกว่าประเทศไทยเนี่ย ปี 2023 เนี่ยน่าจะดีกว่า 2022 แหละนะครับเพราะว่าได้ท่องเที่ยวเข้ามาช่วย แต่ว่าสิ่งที่เราแลกมากับช่วงโควิดเราจะเห็นว่า แท่งสีเทาๆตัวนี้เป็นปริมาณหนี้ stage 2นะคือเริ่มเป็นหนี้ที่เราจ่ายผิดนัดชำระเนี่ยก็คือเริ่มจ่ายไม่ตรงเวลาเพราะว่าเรามีการพักมาตรการพักชำระหนี้จากโควิดถูกไหม สังเกตว่าสีแดงเนี่ยคือหนี้เสียคือหนี้เสียเราลดลงเพราะว่าธนาคารเขาบริหารจัดการดีนะครับมีการขายหนี้เสียออกเร่งระบายโน่นนี่นั่นไป แต่ว่าตัวเลขของการจ่ายผิดนัดชำระหนี้เนี่ยที่เป็นสีเทาเนี่ยนะครับยังทรงตัวระดับสูงแล้วตั้งแต่ Q4 62เนี่ยก่อนวิกฤตเนี่ยพอวิกฤตโควิดปุ๊บเนี่ยเห็นไหม เรียกง่ายๆว่ามันมีความเสี่ยงแฝงอยู่ดีกว่าก็คือว่าแฝงอยู่ในขณะเดียวกันตอนพอดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นเนี่ยเราจะสังเกตว่าสินเชื่อของภาคธุรกิจเนี่ยเส้นสีน้ำเงินเนี่ยมันหักหัวลงหมายความว่ามันโตลดลงเรื่อยๆแล้วล่ะ ในขณะที่สินเชื่ออุปโภคบริโภคเนี่ยเพิ่มขึ้น ก็คือภาคธุรกิจอาจจะลงทุนน้อยลงอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนภาคอุปโภคบริโภคคือการใช้จ่ายของประชาชน ก็จะลุ้นหน่อย นะครับก็จะลุ้นนิดหน่อยพอดีค่าใช้จ่ายการบริโภคอ่ะมันก็จริงๆบริโภคเยอะๆมันก็ สินเชื่ออุปโภคบริโภค มันดีระยะสั้นแต่เป็นการเอาเงินระยะยาวมาใช้มันก็ต้องระวังใช่ป่ะพอเราเห็นตัวเลขที่จ่ายผิดนัดชำระหนี้ที่ ยังทรงตัวระดับสูงอ่ะมันก็เลยเหมือนกับเป็นความเสี่ยงที่ซ่อนเร้นนั่นแหละ เพราะฉะนั้นถ้าเราพูดถึงโดยเศรษฐกิจไทยอย่างเงี้ย นะครับ ก็เลยเป็นอะไรที่แบบว่า ฟื้นตัวแต่ก็ยังได้ไม่เต็มที่ สิ่งที่เรากังวล ก็คือ ผลกระทบที่เราจะได้รับจากเศรษฐกิจโลกเริ่มชะลอตัวในปี 2023 อ่ะคราวนี้มาดูจริงๆแล้วมาดูตัวเลขการส่งออกเส้นสีเขียวเนี่ย จะสังเกตว่าส่งข้อมูลส่งออกเดือนตุลากับพฤศจิกาเนี่ย ต่ำกว่าปี 2564 แล้วนะ 2 เดือนเห็นไหม ซึ่งตอนแรกเราอัปเดต ตอนที่เรามีข้อมูลส่งออกเดือนตุลาใช่ไหมว่าโอเคมันเริ่ม drop ลงในประเทศที่เศรษฐกิจขนาดใหญ่ พอมาดูเดือนพฤศจิกาเนี่ย จีนก็ยัง drop อยู่เห็นไหม 9% ทำให้ทั้งปีจีน drop ญี่ปุ่นเนี่ยก็ยังหนักอยู่ถูกไหมแล้วเศรษฐกิจญี่ปุ่นเนี่ยเมื่อกี้เราดูเนี่ย GDP ก็ drop ไปด้วย ยุโรปก็เริ่มโตช้าแล้วก็ประเทศสำคัญสำคัญก็ชะลอตัวเอาง่ายๆว่า ตอนนี้เศรษฐกิจโลกชะลอตัวเราเริ่มได้รับอิทธิพลไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดความตื่นเต้น นะครับถามว่าทิศทางการลงทุน เป็นอย่างไรก็ย้ำว่าถ้าเกิดว่าใครที่เป็นประเภทพวกสายเก็งกำไร ในตลาดหุ้นไทยผมก็คิดว่าก็คงเกาะสถานการณ์ fund flow ไปนั่นแหละ นะครับอย่างสมมติว่าเราดูอัปเดต fund flow ประเทศไทยนะครับเราใช้ template set flow นะครับเดี๋ยวเราอัปเดตเป็นซีรีส์ดีกว่าถ้าเราพูดถึงเป็นซีรีส์อย่างเงี้ยนะครับหมายความว่าเราใช้ซีรีส์ template เราเนี่ยถ้าเราใช้ template bond flow ก่อน นะครับเข้า template นะครับมาที่ standard template แล้วก็ bond flow อยู่ด้านล่างนะครับ bond flow เนี่ยเราสังเกตก่อนว่าตอนนี้เงินตราสารหนี้จากสหรัฐนะครับก็คือ2กราฟบนเนี่ยมันหักหัวลงแล้วก็2กราฟล่างเนี่ยนะครับฝั่งซ้ายเนี่ยมันเพิ่มขึ้นก็คือเงินไหลจากสหรัฐเข้าตราสารหนี้ประเทศไทยแหละซึ่งโอเคอยู่แล้วอันนี้ไม่ได้มีปัญหานะครับเงินไหลเข้า แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยกราฟขวาล่างสุดเนี่ยจริงๆแล้ว กองทุนป้องกันเงินเฟ้อเนี่ยมันก็ลดลงเรื่อยๆแสดงว่าคนก็เริ่มกังวลเงินเฟ้อลดลงเรื่อยๆจริงนะครับอ่ะ คราวนี้ เรารู้แล้วว่าเงินไหลเข้าตราสารหนี้ก็ยังคงไหลเข้าอยู่นะครับแต่ก็เริ่มมีสัญญาณชะลอตัวคือเริ่มหยุดไหลบ้างเดี๋ยวเรารออัปเดตตัวเลขเดือนธันวาอีกทีนึงนะ ก็ต้องรอกลางเดือนมกราไปแล้วนะ <laughs> ถึงจะเห็นตัวเลข แล้วเราก็มาใช้ global flow พอเราใช้ global flow เนี่ยเราเห็นแล้วโอเคตราสารหนี้หยุดแล้วพอดู global flow เราก็เห็นว่าจริงๆแล้วตอนเนี้ย ตลาดหุ้นที่ rebound แข็งแรงเนี่ยนะครับ ก็คือกลายเป็นว่าเป็นตลาดที่เขาเรียกว่าเป็นตลาดเกิดใหม่คือจีนเนี่ยกราฟกลางบน กับเวียดนามกราฟ บนขวาเนี่ยนะครับก็คือปรับตัวเพิ่มขึ้นในขณะที่สหรัฐ ลงอินเดียลงแล้วก็ยุโรป ก็เริ่มลงนะครับหลังจากที่ rebound ขึ้นมาในขณะที่ commodity ทรงตัว ตอนนี้เราเริ่มเห็นว่า fund flow เนี่ยก็คือไหลจากประเทศที่พัฒนาแล้วเข้าประเทศที่กำลัง พัฒนา อันนี้สิ่งที่เราเห็นนะสิ่งที่เราเห็นนะในช่วงเดือนที่ผ่านมาเดือนธันวาเดี๋ยวเรารอดูว่าเทรนด์เนี่ยจะดำรงต่อไปสักระยะยาวแค่ไหน คราวนี้พอเราพูดถึงการลงทุนในตลาดหุ้นไทยแล้วก็มาต่อด้วย template Set 4พอมาดู template Set 4เราจะเห็นว่าต่างชาติยังซื้อหุ้นมากกว่าค่าเฉลี่ยแล้วก็กลับมาซื้อ Index Future มากกว่าค่าเฉลี่ย ในขณะที่กองทุนภายในประเทศเนี่ยก็กลับมาซื้อมากกว่าค่าเฉลี่ย นะครับแต่ว่าก็ปิดสถานะทำกำไร Index Future ไปเรื่อยๆด้วย ถ้ากับในมุมมองตัวนี้ fund flow ต่างชาติเนี่ยนะครับก็ยังอยู่กับตลาดหุ้นไทยเราเคยคุยกันไว้ ว่าลงเป็นโอกาสแหละนะครับแล้วเราก็หยุดไปสัปดาห์หนึ่งนะครับสัปดาห์สุดท้ายของปีก็หุ้นก็ขึ้นก็ดีแหละนะครับก็เป็นแนวโน้ม ขาขึ้นนะครับเราก็มาดู เซตไทยสักนิดหนึ่ง ถ้าเราพูดถึงว่ากราฟเซตเนี่ยนะครับของเดิมเนี่ยตอนที่ก่อนเราลาเนี่ยเราคุยกันไว้ว่า ถ้าเกิดว่า SET เขา rebound แล้วเขา rebound คือจริงๆผมคิดว่าถ้าเขา rebound ไม่เกินยอด high เนี่ยแล้วเขาลงอีกเนี่ยก็เราคุยกันว่ามันจะเป็นจังหวะซื้อใช่ไหม แต่ปรากฏไม่ละครับมัน rebound แล้วก็ <laughs> rebound ก็เกิน new high ตัวนี้ไปเลยนะ เจ๋งมากเลยเกิน 1,651 จุดเกิน 1,652 จุดไปก็กลายว่าเซ็ตเนี่ยกลายเป็นโมเมนตัมกลายเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะ แล้วถ้าย่อตอนนี้ก็เป็นย่อเพื่อขึ้นอยู่ดีอ่ะ เพราะฉะนั้นมันก็ยังค่อนข้างที่จะแข็งแรงสิ่งที่มันทำได้ดีกว่านั้นคือมันไป break high กราฟ week ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย week มันก็เลยกลายเป็นว่า week เนี่ยตอนนี้มัน new high เกินยอดนี้ไปอีกอ่ะยอด 1,665 จุดไปอีกอ่ะ มันก็ทำให้ week แข็งแรงแสดงว่าถ้าเกิดว่ากราฟเซ็ตลงอีกรอบหนึ่งอ่ะ แล้วขึ้นอีกรอบหนึ่งอ่ะมันก็จะกลายเป็น strong trend ใน week อีกนะ ถ้าเอาตอนนี้คร่าวๆเลยจริงๆก็ ต้องบอกว่าโดยกราฟเทคนิค fund flow เนี่ยนะครับกับสถานการณ์ fundamental เนี่ย มันก็กลายเป็นว่า มันเป็นขาขึ้นอ่ะเงินไหลเข้าแต่เพียงแค่ว่ามันมีความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่หลังบ้านเพราะงั้นที่เราบอกว่าเก็งกำไรเราก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้เราก็คงจะต้องถือหุ้นเก็งกำไรไปตามกระแสแหละ นะครับก็ปล่อยไหลไปตามกระแสนะครับ ในทิศทางหุ้นไทยแต่ว่าก็ย้ำว่ามันก็จะมีธุรกิจที่มันได้ประโยชน์อยู่อย่างเช่น เราก็รู้แล้วการบริโภคที่ฟื้นตัวได้ผลประโยชน์จากต่างชาติท่องเที่ยวอะไรพวกนี้นะครับก็คิดว่ายังน่าจะได้ประโยชน์อยู่ กับ กลุ่มบางกลุ่มที่ได้รับผลประโยชน์ระยะสั้นแต่ก็ย้ำตรงนี้แหละมันคือผลประโยชน์ระยะสั้นน่ะก็ต้องระวังให้ดีเอาเป็นว่าเรียกง่ายๆว่าคงต้องตามน้ำแต่ต้องเป็นเก็งกำไรแน่นอน จะรอก็ไม่ควรก็ต้องเก็งกำไรนะ <laughs> อย่างที่บอกกันนะก็ไหลไป ตามกระแสไปนะครับคราวนี้สิ่งที่ ต้องดูอีกอันหนึ่งพอเราพูดถึงเศรษฐกิจโลกแต่ตอนนี้จริงๆค่อนข้างกังวลเศรษฐกิจโลกแหละ นะครับคราวที่แล้วก็ กองทุนที่เราคุยกันช่วงปีที่แล้วก็จะเป็นเรื่องตราสารหนี้กับทองคำนะครับ ก็ยังคิดว่ายังเป็นเรื่องจำเป็นอยู่คราวนี้เรามาอัปเดตทองคำสักนิดนึง ในส่วนของทองคำเนี่ย ถ้าเราดูทองคำอ้างอิงดอลลาร์เราจะเห็นว่าโอ้โหมันเป็นแนวโน้มขาขึ้นแบบ strong trend เลยนะ มันก็ขึ้นไปชัดเจนแหละมันก็เป็นขาขึ้นชัดเจนแล้วก็ไม่ได้ คิดอะไรมากนะครับก็เป็นขาขึ้นส่วนเรื่องที่เป็นทองคำเป็นบาทเนี่ยมันอาจจะยังไม่ขึ้นเท่ากับดอลลาร์เพราะว่าเงินบาทไทยมันแข็งค่าอยู่ไง มันก็เลยอาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็ทิศทางต่างชาติเนี่ยก็สะสม Gold Future บ้านเรานะครับในส่วนของกองทุนภายในประเทศแนวโน้มก็เป็นสะสม Gold Future บ้านเราเพราะฉะนั้นทองคำเนี่ยยังอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นอยู่ แล้วก็เหตุผลที่ เราต้องมีทองคำไว้ก็เหมือนเดิมเป็นการป้องกันความเสี่ยงแหละเพราะว่าตอนนี้ ถ้าเศรษฐกิจไทยเนี่ยโอเคเขาดูว่าเขาฟื้นตัวดีจากปี 2022 แต่เศรษฐกิจโลกจริงๆแล้วเนี่ยมันดู drop เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าทองคำที่เป็นพวก hedging จะเป็นป้องกันเงินเฟ้อป้องกันอะไรพวกนี้มันก็เลย strong กลับมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยภาพรวมที่เราถือทองคำไว้ป้องกันความเสี่ยงเนี่ยก็ยังทำเหมือนเดิมนะ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมีการย่อมามีการซื้อทยอยซื้อทยอยขายนะครับเล่นรอบ ก็ถือว่าโอเคปลอดภัยกันไปนะครับในขณะเดียวกันก็ขออนุญาต tie-in สักนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ซื้อทองคำนะครับเพื่อป้องกันความเสี่ยงป้องกันเงินเฟ้อเอางี้ดีกว่านะครับแค่ 5% ถึง 10% ของพอร์ต นะครับสามารถทยอยซื้อทยอยขายได้ซื้อขายได้24ชั่วโมงตั้งคำสั่ง ล่วงหน้าได้เหมือนกับคริปโตเคอเรนซีนะครับแล้วก็ราคาซื้อขายเนี่ย ต่างกันแค่19บาทถูกกว่าสมาคมทองคำที่ราคาซื้อราคาขายเนี่ยต่างกัน100บาทนะครับใครสนใจก็ลองคลิกลิงก์ดูแล้วกันนะครับ efingo หรือ search efingo นะ ลองดูแล้วกันนะครับ ในช่วงวัน ช่วงสถานการณ์นี้ถ้าเกิดว่าจะฝาก เตือนภัยอะไรนะครับสำหรับสถานการณ์นี้ก็ฝากอัปเดตตัวเลข ว่านักท่องเที่ยวนะครับพอจีนเปิดประเทศแล้วจากจีนเนี่ยจะมากน้อยแค่ไหน แล้วตอนนี้จริงๆแล้วตัวเลขส่งออกเนี่ยมันจะ drop แย่ลงไปอีกมากน้อยแค่ไหน ถ้าตอนนี้นะครับปัจจัยที่ดูก็คือเพราะตอนนี้เราเริ่มเห็นแย่แล้วถูกไหม เราต้องลุ้นว่ามันจะแย่ลงไปอีกแค่ไหน แล้วก็ทิศทางเงินบาทพอมันแข็งค่าเนี่ยมันก็ไม่เป็นผลดีต่อส่งออกเท่าไหร่ถูกไหม เพราะงั้นตรงนี้ก็ต้องจับตา ดูให้ดีเนาะว่าเศรษฐกิจโลกมันจะกระทบแค่ไหนท่องเที่ยวอะไรเงี้ยเรียกง่ายว่าตอนนี้ทั้งปีเนี้ยเราก็จะ follow กันเรื่องว่าเศรษฐกิจโลกกระทบเศรษฐกิจไทยแค่ไหนและเศรษฐกิจไทยมัน recovery แล้วมันฟื้นตัวจากที่ได้ประโยชน์จากท่องเที่ยวมากน้อยแค่ไหนพอหักลบกับส่งออกแล้วมันยังเป็นบวกอยู่ไหม ถ้าไอตัวแปรตัวเนี้ยมันเสียศูนย์เมื่อไหร่ ก็คือเราอาจจะต้องขายหุ้นไทยนั่นแหละเอางี้แสดงว่ามันเป็นสัญญาณลดพอร์ตเชิง fundamental ใช่ไหมว่ามันมาถึงแล้วมาเตือนภัยแล้วนะครับ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับแล้วยังไงเจอกันใหม่ครับวันศุกร์ครับสวัสดีครับ